ตอนนี้ก็เอารถแห่นะครับ มินิ M168 ซาวครับ
ภะวะโตอะระหะ
มา ไหว้ พ่อปู่ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านบ้านหนองคู
สัมมา สัมพุทธัสสะ
ตำบลหนองคู
โมตัสสะ
อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาไหว้ฝากเนื้อฝากตัวกับ
นะโมตัสสะ
พ่อปู่ครับ
ภะคะวะโต
บ้านหนองคูครับ
อะระหะโตสัมมาสัม สาธุเด้อพ่อปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกชายพ่อใหม่นายเอ็ม นายเอ็มร้อยเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อเล่นเพิ่นนั่น เพิ่นออกรถแห่ เพิ่นออกรถแห่มาเพิ่นเอามาถวายมาให้พ่อปู่เบิ่งมื้อนี้
สวัสดีครับวัชระซาวครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านหนองคูตำบลหนองคู อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ มาส่งงานรถแห่ครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังติดตั้ง พ่วงข้างเข้ากับมอเตอร์ไซค์อยู่ครับ เราไปดูข้างในครับ รถ มอเตอร์ไซค์ใช้ครับเป็น Honda Wave ครับ Wave i ครับล้อแม็กนะครับ ล้อแม็ก มอเตอร์ไซค์คันใหม่นะครับ รถแห่คันสีส้มครับ ด้านหน้าครับ รถแห่มินิ M168 ซาวครับอำเภอเมืองยโสธรครับบ้านหนองคูตำบลหนองคูครับ ก็ ด้านข้างครับด้านข้าง มินิ M168 ซาวครับ
โอ้ยเปิดได้เดี๋ยว
อ้นหมาล่าสิ่งครับ ข้างก็มีสไปเดอร์แมนครับ ล้อแม็กนะครับ
ไปด้วยกันนะลูก
คันนี้ สั่งพิเศษครับทำพิเศษเป็น โช้ค3ตัวครับ ใส่โช้ค3ตัว ตรงกลางมีโช้คอีก1ตัวนะครับสีแดงครับสีแดง ก็ ด้านหลังก็มีโช้ค อีกหนึ่งคู่นะครับ1คู่ครับ เสริมโช้คไป3ตัวครับเพื่อความ มั่นคงแข็งแรงครับ ก็ด้านหลังครับ ด้านหลังก็มี ตู้เบสครับ เครื่องปั่นไฟแบต2ลูกครับ ด้านหน้าแบต1ลูกครับด้านหน้า แบต1ลูก ด้านหลังมีตู้เบส1ใบครับ2ดอกครับก็เสียงกลางแหลมครับ1ใบนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งครับรถแห่ครับเข้ากับ มอไซค์เรียบร้อยครับทั้งเซตระบบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพาไปดูครับมีอะไรบ้างครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็มี มิกเซอร์ครับ ไมค์หนึ่งตัวครับ ที่เสียบไมค์ครับ power preamp ครับ power เบส เบสหน้าครับ power เบส เบสหลังครับ ข้างบนก็เป็น power กลางแหลมครับแล้วก็พัดลมระบายอากาศพัดลมระบายอากาศข้างบน มีจอทีวีด้วยครับ คันนี้ครับแล้วก็ ด้านหน้าครับ เดี๋ยวด้านล่างก็มีข้างในมีแบตหนึ่งลูกครับแล้วก็ switching ครับ switching หนึ่งแพ็คครับ3ตัวครับ450 แอมป์ modify ครับ ก็กล่องไม้ครับนี่ก็เป็นพัดลมระบายอากาศครับ มีช่องเปิดโช้คครับเครื่องยนต์ เครื่องปั่นไฟครับ ดูด้านหน้า ด้านหน้า ไปดูด้านหน้าด้านหน้าก็มี ไฟหรี่ครับด้านหน้าไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็กระจกมองข้างครับไฟผ่าครับด้านบน ด้านข้าง นะครับ ตู้เบสด้านหน้าครับ2ใบครับเป็นตู้แฝดครับ เบส12นิ้วครับ4ดอกครับแล้วก็ ข้างบนก็ ยึด กันสะเทือนครับให้เรียบร้อยครับแล้วก็ข้างบนครับมี ตู้กลางแหลม2ใบครับ2ใบก็ กลาง4ดอกครับแหลม4ดอกครับ แขวนเรียบร้อยครับ นี่ครับ ข้างหลังก็ กลาง1ใบครับเบส1ใบครับ ล้อแม็กครับ อันนี้อัดชกไป3ตัวครับ นี่ตรงกลางเลยครับ2ตัว นั่น ข้างสไปเดอร์แมนครับ สีส้มครับสดใสครับ ด้านหลังครับ เครื่องปั่นไฟครับ พัดลมระบาย อากาศดูดออกครับไฟเลี้ยวไฟท้ายครับด้านหลัง ครับแล้วก็ แบต2ลูกครับ แบต2ลูกครับ ด้านข้าง จอทีวีนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม